ตีตรงนี้เหมือนกันหมด ทุกเส้น ตีตรงนี้ ตรงนี้ ตีตรงนี้ข้างๆนี่ตีเท่ากันเลยสองข้างเนี่ย หันไม้ให้ตรงนี้นี่นี่อย่างนี้ อย่าไม้เนี่ยบิดข้อมือบิดข้อมือ ทำไม้ตรงก่อนนี่ไม้เนี่ยตรงอย่างนี้ ตรงแนวนี้อย่างนี้ ตรงอย่างนี้เนี่ย มีนี่อันนี้มีอันนี้ซอน ซอนมีซอนซอนซอนลาซอนซอน อย่างนี้ไหม เอ้ย ลอง ก่อนนี่ลองเคาะก่อนเคาะดูก่อนอย่าจับงี้จับงี้ไม่ได้ต้องจับอย่างนี้ เอา จับแค่นี้โอ้ยมืออยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้เนี่ย โอเค นี่หน่อยเนี่ยทำมือนี่ ยกแขนนี่อย่าวางแขนนี่นี่นี่
ชอบตัวนี้เนี่ย
ทำเท่ากันนี่ไม้อะบอกว่ามือ
ชอบตัวนี้
มือ นี่ก่อน นี่ เนี่ย ซ้ายแล้วก็ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายที ตีไปทีละเส้น นี่ก่อน ซ้ายก่อนนี่ แล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไป ซ้ายก่อน มือซ้ายตีก่อน ปล่อยมือไม่มาให้มันตรงเส้นนี่
ตัวนี้อยู่
ครับนี่ตรงนี้มือซ้ายตีอย่ายกสูงให้มันอยู่งี้มือ อย่าจับอย่างนี้บอกว่าจับงี้ไม่ได้ต้องจับอย่างนี้